สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินฟรีนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมได้รับเงินเข้าบัญชี Truemoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วแล้วก็อยากมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ด้วยเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet ด้วยนั่นเองนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมปลูกผักหรือว่าทำฟาร์มนั่นเองนะครับใครสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่เคยเล่นแล้วสามารถคอมเมนต์รีวิวไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตั้งแต่คลิปที่หนึ่งได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาดูในตัวแอปได้เลยนะครับเมนูทั้งหมดด้านล่างนะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีสามเมนูเนาะแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับในส่วนของเมนูแรกเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมนะครับซึ่งมันมีระยะเวลาจำกัดถ้าหมดไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแค่สองเมนูนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจเนี่ยในการทำนะครับเราจะได้รับทั้งเงินและก็เหรียญทองนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้หนึ่งเลยคือการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับได้รับเงินนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปคลิกโฆษณารับเงินสดเล่นเกมนะครับคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์นะครับเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของความเร็วนะครับในการเร่งความเร็วนะครับทั้งหมดเนาะแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะครับการเพาะสะสมนะครับการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นนะครับแล้วก็มีการกรอก ไอ ดี นะครับคำเชิญเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เมนูที่สองกันเลยนะครับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนทุกคนสามารถทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดใครที่ไม่มีช่อง YouTube ไม่มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นได้จาก Facebook ของตัวเองได้เลยกดเชิญทันทีแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับในการแนะนำตรงนี้ไม่ได้จำกัดนะครับช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเพิ่มเติมจากการเล่นเกมปกติเลยนะครับถ้าเราอยากจะถอนเงินทุกวันเนี่ยเราก็ต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับกดมาที่เมนูภารกิจนะครับแล้วก็กรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสโค้ดหรือว่า ไอ ดี คำเชิญของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้รับ หนึ่ง พันสองร้อย เหรียญทองนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในการเล่นเกมปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยก็คือตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับเราสามารถเก็บเกี่ยวนะครับพืชผักที่เราปลูกได้นะครับผมหรือว่าจะทำการปลูกพืชเพิ่มเติมได้นะครับผมโดยการกดกดไปปลูกเลยนะมันก็จะขึ้นการปลูกอย่างรวดเร็วนะครับมันก็จะทำการปลูกขึ้นให้เราแบบนี้เลยแต่ถ้าเราอยากเก็บพืชผักที่เราปลูกเร็วขึ้นเนี่ยก็ให้เรากดด้านล่างนะครับด้านซ้ายมือเร่งความเร็วรวมนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็กดใช้นะครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผมแล้วเราก็จะได้เก็บพืชผักของเราเร็วขึ้นนั่นเองนะครับนี่ครับเราก็กดเก็บไปเลยนะครับผมในส่วนของนกกระจอกตรงนี้นะครับเราสามารถกดขับไล่ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้เก็บผักของเรานะครับก็ประมาณนี้ในการเล่นเกมปลูกผักมีกล่องตรงนี้มานะครับกล่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรับในส่วนของปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยที่จะเอาไว้ใช้ในการเร่งในการเก็บพืชผักของเราที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเราจะกดรับเราก็กดรับได้เลยก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นเกมนะครับในส่วนของภารกิจนะครับเราจะต้องทำการปลูกพืชนะครับปลูกผักของเราเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดและเราจะได้รับตัวเงินเขียวตรงนี้นะครับต่อมาวิธีการถอนเงินนะครับก็กดไปที่คำว่าถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้นะครับในการถอนเงินเนี่ยเขามีระดับเลเวลนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินที่มากขึ้นด้วยนะครับเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าถึงหกสิบสี่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าถึงแปดสิบสี่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลหนึ่งร้อยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับจากยอดเงินที่เรามีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราก็สามารถรับเงินได้จำนวนเต็มเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องถอนตามเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็จะได้รับเงินอยู่ที่ สิบสามบาทจุดหกแปด สตางค์กดถอนเงินจากนั้นนะครับผมให้เราติ๊กถูกนะครับในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับจากนั้นทำการกดส่งนะครับเพื่อที่จะทำการรับเงินเข้า True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดรับทราบนะครับผมจากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่บันทึกการถอนเงินของเรานะครับเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยจะไม่เกินภายในเจ็ดวันนะครับเงินจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet นะครับวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store นะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับใครที่เคยเล่นแล้วสามารถคอมเมนต์รีวิวไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับวิธีการสมัครของแอปนี้ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรตั้งแต่คลิปที่หนึ่งได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้ามาดูในตัวแอปได้เลยนะครับเมนูทั้งหมดด้านล่างนะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีสามเมนูเนาะแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับในส่วนของเมนูแรกเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมนะครับซึ่งมันมีระยะเวลาจำกัดถ้าหมดไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแค่ สอง เมนูนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจเนี่ยในการทำนะครับเราจะได้รับทั้งเงินและก็เหรียญทองนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้หนึ่งเลยคือการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับได้รับเงินนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปคลิกโฆษณารับเงินสดเล่นเกมนะครับคำสั่งซื้อที่สมบูรณ์นะครับเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของความเร็วนะครับในการเร่งความเร็วนะครับทั้งหมดเนาะแล้วก็การใส่ปุ๋ยนะครับการเพาะสะสมนะครับการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นนะครับแล้วก็มีการกรอก ไอ ดี นะครับคำเชิญเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เมนูที่สองกันเลยนะครับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนทุกคนสามารถทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำได้หมดใครที่ไม่มีช่อง YouTube ไม่มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นได้จาก Facebook ของตัวเองได้เลยกดเชิญทันทีแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับในการแนะนำตรงนี้ไม่ได้จำกัดนะครับช่องทางการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเพิ่มเติมจากการเล่นเกมปกติเลยนะครับถ้าเราอยากจะถอนเงินทุกวันเนี่ยเราก็ต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับกดมาที่เมนูภารกิจนะครับแล้วก็กรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสโค้ดหรือว่า ไอ ดี คำเชิญของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้รับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในการเล่นเกมปลูกผักทำฟาร์มเนี่ยก็คือตรงหน้าจอหลักตรงนี้นะครับเราสามารถเก็บเกี่ยวนะครับพืชผักที่เราปลูกได้นะครับผมหรือว่าจะทำการปลูกพืชเพิ่มเติมได้นะครับผมโดยการกดกดไปปลูกเลยนะมันก็จะขึ้นการปลูกอย่างรวดเร็วนะครับมันก็จะทำการปลูกขึ้นให้เราแบบนี้เลยแต่ถ้าเราอยากเก็บพืชผักที่เราปลูกเร็วขึ้นเนี่ยก็ให้เรากดด้านล่างนะครับด้านซ้ายมือเร่งความเร็วรวมนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็กดใช้นะครับมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผมแล้วเราก็จะได้เก็บพืชผักของเราเร็วขึ้นนั่นเองนะครับนี่ครับเราก็กดเก็บไปเลยนะครับผมในส่วนของนกกระจอกตรงนี้นะครับเราสามารถกดขับไล่ได้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้เก็บผักของเรานะครับก็ประมาณนี้ในการเล่นเกมปลูกผักมีกล่องตรงนี้มานะครับกล่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรับในส่วนของปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยที่จะเอาไว้ใช้ในการเร่งในการเก็บพืชผักของเราที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าเราจะกดรับเราก็กดรับได้เลยก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นเกมนะครับในส่วนของภารกิจนะครับเราจะต้องทำการปลูกพืชนะครับปลูกผักของเราเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดและเราจะได้รับตัวเงินเขียวตรงนี้นะครับต่อมาวิธีการถอนเงินนะครับก็กดไปที่คำว่าถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้นะครับในการถอนเงินเนี่ยเขามีระดับเลเวลนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการถอนเงินที่มากขึ้นด้วยนะครับเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าถึงหกสิบสี่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าถึงแปดสิบสี่เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลหนึ่งร้อยนะครับก็คือ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับจากยอดเงินที่เรามีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราก็สามารถรับเงินได้จำนวนเต็มเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องถอนตามเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็จะได้รับเงินอยู่ที่ สิบสามบาทจุดหกแปด สตางค์กดถอนเงิน จากนั้นนะครับผมให้เราติ๊กถูกนะครับในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับแล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับจากนั้นทำการกดส่งนะครับเพื่อที่จะทำการรับเงินเข้า True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรากดรับทราบนะครับผมจากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่บันทึกการถอนเงินของเรานะครับเราก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยจะไม่เกินภายในเจ็ดวันนะครับเงินจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet นะครับวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ